ด้านล่างครับ ทะเลหมอกนะครับ บริเวณนี้เห็นว่าบางครั้งก็ มีนะครับบางครั้งก็ไม่มีนะฮะ เมื่อกี้นะครับผมเดินมาจากฝั่งตรงนู้นนะฮะเดินเข้ามาด้านในนี้ นะครับ สามารถกางเต็นท์ได้นะครับด้านในนี้นะครับ นี่นะครับที่ให้ชม ด้านบน ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิวด้านนี้กันนะครับ ด้านล่างคิดว่าน่าจะกางได้นะเพราะว่า เขาทำที่ไว้เป็นแป่นนะ ดูวิวด้านหน้านะครับ นี่คือบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้านะฮะ นี่บริเวณชาวบ้านนะครับ เมื่อตอนเช้ามืดนะครับผมไปถ่ายวิวตรงนี้มานะฮะมุมด้าน หน้าตรงนะครับถ่ายไปตรงนู้น และ อีกสักพักนึงนะฮะพอสว่างเริ่มสว่าง ผมก็ไปถ่ายที่ จุดนี้มานะฮะจุดนี้นะ และตอนนี้นะครับ ผมจะไปถ่ายที่ มุมตรงนี้นะฮะ กับด้านบน เพื่อจะบันทึกคลิปนี้ไว้นะครับว่า มีจุดถ่ายรูป3มุมนะครับที่สวยๆ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้านะฮะเวลาประมาณ 6:04 นะครับเราเข้ามานะครับเดี๋ยวจะไปเดินไปถ่ายตรงมุมที่บอกไว้เมื่อข้างต้นนะไปชมกันครับ นี่เป็นบรรยากาศมุมที่ผมบอกนะฮะ ก็จะได้ฟิลนี้เลย อันนี้ตอนที่เดินมาตอนแรกนะครับคือบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ คนเยอะมาก นะครับ และจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ที่ถ่ายที่บอกไว้นะฮะ แล้วก็จุดตรงนู้นนะฮะที่ผมไปมา ตอนนี้ผมมาอีกฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้มาฝั่งตรงข้ามแล้ว บรรยากาศก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแพนรอบๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายด้านบนกัน ก็คือข้างในนี่คือเป็นชุมสายเขาค้อนะ ชุมสายโทรศัพท์นะครับ จากที่ผมเดินมาจากฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามฝั่งเนี้ย เพื่อที่จะมาถ่ายฝั่งนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศตรงนี้นะครับ เวิร์กนี้ เดี๋ยวเดินไปอีกมุมนึงดีกว่า เผื่อมันจะโล่งกว่าฮะ
นอนเต็นท์อ่ะเนี่ยยืน
นี่นะครับ อีกมุมหนึ่ง กางเต็นท์บริเวณนี้ก็จะ slope หน่อยนะครับในการนอนก็จะลำบากหน่อย นะครับตัวอาจจะไหลได้ตอนนอนนะฮะ แนะนำนะครับมุมนี้สวยสุดนะครับ ถ้าเกิดใครจะมานะครับ ผมถ่ายให้ดู3มุมนะฮะ แนะนำมุมนี้นะครับเพราะมันเป็นจุดไหลเข้ามาของทะเลหมอกนะฮะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะจางนะครับ โอเคพบกันระหว่างทางเช่นเดิม
เอา power bank มาแต่ไม่เอาสายมา
ไม่มีใครมีไทซีเลย
นี่นะครับบรรยากาศตอน 7:02 น.นะฮะ คนนะหนาแน่นพร้อมกับรถนะครับ